สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของที่8เดือน4จ้าเดือนเมษายน2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเราจะสวัสดีทาง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าด้วยเราจะ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทาง ฮานอยมัดรวมของวันที่8จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผล ของวันที่7กันก่อนจ้ะ วันที่7วันจันทร์สำหรับน้อยมารวมเลขเด่นเมื่อวานจะเด่น2กับ6จ้ะ กันเด่น9สำหรับผลน้อยรอบแรกน้อยเฉพาะกิจ43875พลาดไป สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ63710สำหรับน้อยรอบพิเศษนี่ก็พลาดไปอีกเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจ้า96540สำหรับ65มือนี่ ตัวเก่าตัวนี้65แนวทางของวันที่6มาออกวันที่7อีกเนาะมักมาตัวเดิมๆเนาะจ้าสำหรับ65จับคู่พลาดไปจ้า เขาเด่น6พิรุธ6สำหรับรอบปกติบนล่าง40นี่พลาดไปสำหรับน้อยรอบ VP 15224 52เข่าตัวกลับ25จ้า เน้นผิดตัวเนาะ สำหรับตัวเน้นเด่น2 2เอ็นจอยเน้น2 3 2 4 2 5 2 6บนเข้ามา52เด่น2หลุด2มา2ตัวล่าง2 4สำหรับ2 4นี่ถือว่าเข้ากันไปแบบตรงๆตัวเน้นเต็มๆเนาะ เด่น2หลุด2มาจ้า VIP ปังจะเด้งบนล่าง อันนี้คือผลฮานอยของวันที่7จะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้จับคู่เขาน้อยรอบสุดท้ายเลยเนาะ VIP บนล่างจ้าโอ้โหรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียว ตามกันต่อกับฮานอยของวันที่8จ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะ สำหรับแยกน้อยเมื่อวานก็ถือว่าปังเนาะเด้งเด้งเด้อจ้าสำหรับน้อย3ฮานอยของเฮาจ้ะ ฮานอยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่น เด่น3กับ5จ้ะ เมื่อวานนี้เบิ่นบ่มาเนาะ จับคู่3สำหรับเด่นหาจับคู่มีหา6นี่2วันติดเลยเนาะ วันที่6วันที่7 เลขเบิ้ล33กับ44มื้อนี้ได้เบิ้ล33 44 33ก็เป็นเบิ้ลเลขเด่น44ก็มักไอ้เจ้าก็เอาเบิ้ล44ละกันจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ กันจากกันเด่น7 78 71 3ตัวบน3ตัวบนเมื่อวานก็พลาดไปเนาะ357 837 643เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับมัดรวมของเฮาจ้ะ เน้น3ตัวบน357ละกัน ตามด้วย643กันจ้า78กับ79เบิ้ล33 44ไอ้จอยวาง44 5 8 5 9 3 4 3 5จ้า สำหรับโตเน้น สำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จะเลือกพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดสำหรับมัดรวมกะจดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆทั้ง4น้อยเลยละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับฮานอยของเฮาเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะกดไว้ทุกอย่างเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า